สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมโจแอลอยู่กับคันนี้เลย Honda HR-V eHEV ก็คือ Hybrid นั่นเองครับ คันนี้เป็น หนึ่งจุดห้า RS ตัวท็อป เน้นย้ำเลยว่าตัวท็อป ราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน คุณลูกค้าในราคานี้ประหยัดจากมือหนึ่งไปหลายแสนจริงๆ ประหยัดไปหลายแสนเลยนะครับ ได้รถที่เลขไมล์ สามหมื่นสองพัน จะบอกว่า สามหมื่นสองพัน เอง เลขไมล์นี้นะครับ กับสภาพรถที่สวยขนาดนี้ คุณลูกค้าดูแค่กระจังหน้าก็รู้แล้วว่ามันสวยจริงๆ ด้วยความเป็นไฮบริดตัวโลโก้เนี่ยจะเป็นสีอมฟ้าด้วย แล้วก็คันนี้เป็นตัวท็อปตกแต่งลายสีแดง ใต้กระจังหน้ามาสวยงาม ไฟไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับผม เหลี่ยมสันตัวรถคมเลย ล้อได้สวยๆเป็นล้อของตัวท็อปมาแบบนี้ ผมบอกว่าคันนี้สวยจริงๆนะ เพราะมันใหม่มากแล้วเลขไมล์ สามหมื่นสองพัน คุณลูกค้า อย่างเช่นเคย ผมเปิดให้ชมข้างใน บอกเลยแค่เปิดเนี่ยร้องว้าวได้เลยว่ามันสวยนะครับ แล้วมันใหม่มากจริงๆ แผงประตูสวยเรียบร้อยดีนะครับผม อ่า ขอบประตูข้างไม่มีรอยบิ่นรอยบุบนะครับผม ไม่มีรอยของการชนมาแน่นอน รถเนี่ยปีใหม่ๆ แบบเลขไมล์ใหม่ๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นจุด mark จุด arc ทุกอย่างน็อตอยู่ครบที่เดิมไม่มีการไขไม่มีการกระเทาะออกไปแน่นอน เหลี่ยมสันตัวขอบเอ่อโครงสร้างของรถสวยเรียบร้อยสวยเลย เน้นว่าต้องสวยเลยจริงๆ ตัวสติกเกอร์อยู่ครบ ขอย้ำกันอีกครั้ง รถปี สองพันยี่สิบสาม เลขไมล์ สามหมื่นสองพัน ในราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน คุณลูกค้าจะไปหารถสภาพสวยๆแบบนี้ได้จากที่ไหนนะครับผม เพชรยนต์เรานำมาให้ขายให้คุณลูกค้าเลย สวยดีต้องบอกเลยว่ามันต้องเน้นย้ำเลยว่ารถจะต้องไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำกลับสีกรอไมล์มาย้อมแมวขายคุณลูกค้านะครับผม ภายในสวยติดลำโพงตรงแผงข้างประตูมาให้แล้วเรียบร้อย เปิดเพลงฟังกระหึ่มแน่นอน และอย่างที่ให้ถ่ายทุกคันให้ดูทุกครั้งว่ารถจะต้องสวยเรียบร้อยดีจริงๆนะครับ ตัวเพจ เอช อาร์ วี สวยเลยนะครับผมดูสภาพใหม่เลย คุณลูกค้ามาดูคันจริงได้ที่เพชรยนต์นะครับผมเพชรยนต์สาขาหนึ่งเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง กรุงเทพมีนบุรี มาดูคันจริงได้ ติดต่อมาที่เบอร์ของผม ผมพาคุณลูกค้าดูคันจริงได้เลย อยาก test เอ่อขออภัยครับ อยาก test drive ไม่มีปัญหา บอกเลยว่าลองช่วงล่าง ลองสภาพตัวรถ ลอง feel พวงมาลัย ไม่มีปัญหาเลย ขอให้ได้ลองคุณลูกค้าติดใจแน่นอน ไฟท้ายนะครับ เป็น Full แอล อี ดี สวยจริงๆ บอกเลยว่าคันนี้มันสวยมากจริงนะ อย่างที่เช่นเนอเอิ่ม <coughs> โลโก้เป็นแบบไฮบริดนะครับผม จะเป็นสีอมฟ้า ตัว อาร์ เอส อ่า ตัวอักษร เอช อาร์ วี ทุกอย่างติดครบนะผม กาวไม่เสื่อมสภาพ กดฝาท้าย เป็นแบบไฟฟ้า กดปุ่มเดียวใช้งานง่าย โช้คไฟฟ้าทุกอย่างอยู่สวยสภาพดีนะครับผม ไม่บิ่น ไม่มีสายไฟของโช้คเนี่ย ไม่ขาด ไม่ถลอก ไม่ ไม่เป็นรู ไม่ ไม่แหว่งออกมาแน่นอน รับประกันเลย ถ่ายให้ชัดๆเลยว่ารถมันสวยนะครับผม บางทีผมพูดไปอาจจะดูไม่เชื่อ ผมอยากให้มาดูคันจริงคันจริงๆจริงๆนะ เพราะมันมันสวยจริงๆอ่ะและเลขไมล์มันน้อยมากในราคาคุ้มๆแบบนี้ ถาดของตัวรถนะครับผมยังมีของเดิมจากโรงงานมาให้เลย เวลากดปิดเรากดแค่ปุ่ม กดปุ่มเดียว พอแล้วมันปิดไฟฟ้าให้เปิดไฟฟ้าและปิดไฟฟ้าให้ในตัวไฟทุกจุดติดปกตินะครับ ไม่มีไฟกระพริบไม่มีหรี่แน่นอน อ่าขออภัยอาจจะเห็นว่ามันมีแผงอะไรวางอยู่เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังสำหรับรถ เอช อาร์ วี รุ่นใหม่คันนี้นะอ่ะดูแผงประตูข้างเหมือนเดิมสวยเรียบร้อยเงาเลย เน้นต้องเลยว่าต้องเงานะครับไม่บุ๋มไม่บุบไม่บิดนะครับขออภัยถ้าพูดไม่ชัดอ่าตัวแผงนี้คืออะไรคือตัวแผงปิดซันรูฟอ่าข้างหลังมีซันรูฟมาให้เลยนะครับมีตำแหน่งไฟสองดวงมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยซันรูฟอาจจะงงว่าทำไมมันถึงมีเป็นแผงมาปิดอย่างนี้ง่ายๆเลยคุณลูกค้าพอดีมันมันจะออกแบบดีไซน์ต่างจากรุ่นอื่นปกติเราต้องดึงมาปิดเองใช่ไหมอันนี้เราสามารถดึงแผงอ่ะขึ้นไปเสียบได้อาจจะดูเกะกะสักนิดนึงแต่ผมบอกนะว่าเพื่อพื้นที่ซันรูฟที่กว้างขวางเนี่ยสวยจริงๆนะครับสวยจริงๆแต่ในประเทศไทยอาจจะร้อนสักนิดนึงแอร์หลังมีมาให้แล้ว เอช อาร์ วี มีมาให้แล้วตัวเสียบ ยู เอส บี ก็มีมาให้แล้วเช่นกันอ่ะอย่างเช่นเคยรถ เอส ยู วี มันพับเบาะได้พับให้ดูเลยรอยนะครับเรียบร้อยดีตัวแผ่นตัวปีกทุกอย่างเนี่ยสวยไม่มีขาดนะผมไม่มีถลอกคุณลูกค้าดูสภาพได้เลยรถเรียบร้อยแล้วก็ตัวแผงข้างหลังของเบาะเนี่ยไม่ถลอกครับผมไม่ขาดไม่หลุดรุ่ยเดี๋ยวผมพาไปพาไปดูเบาะที่นั่งคนขับอ่าสวยจริงๆนะครับได้ไฟ Ambient Light สวยๆแบบนี้เลยเพราะมันเป็นตัวท็อปเขาจัดมาให้หมดจริงๆตัวกระจกเนี่ยเปิดปิดออโต้เรียบร้อยแล้วนะครับผมขออภัยมีคราบอ่ะดูไม่เรียบร้อยคุณลูกค้ามาซื้อมาดูผมดูแลให้แน่นอนกระจก Honda เดิมทั้งคันการันตีว่าเดิมทั้งคันพวงมาลัย Multi Function แบบเต็มระบบคุณลูกค้าอยากกดเลือกอะไรไม่มีปัญหากดได้หมดเลยนะครับผมรับสายวางสายเพิ่มเสียงลดเสียงกดฟังก์ชันต่างๆจบที่นิ้วของคุณลูกค้าสองข้างก็พออ่าแอร์แยกมาให้แล้วนะครับผมแล้วก็จอเนี่ยเป็นแบบทัชสกรีนอ่าเบรกมือเนี่ยเป็นแบบไฟฟ้าเบาะผมบอกเลยว่าเบาะค่อนข้างใหญ่เบาะเนี่ยโอบตัวกระชับแน่นอนนะครับโอบทั้งตัวทั้งศีรษะเลยเพราะว่าค่อนข้างใหญ่อ่าตัวหนังเนี่ยแน่นๆอ่าแบบสวยมาเลยครับด้วยความสภาพเนาะเลขไมล์สามหมื่นสองพันอ่ะราคาประหยัดจากมือหนึ่งไปหลายแสนและเช่นเคยข้างหน้ามันก็เป็นซันรูฟมาให้เหมือนกันนะครับเปิดไฟนะครับผมกดที่ปุ่มสีดำขออภัยอ่ะขออภัยโอเคกดไม่โดนขออภัยครับกดที่ปุ่มสีดำทั้งสองข้างไฟติดสว่างเรียบร้อยดีสวยดีนะครับผมกดปิดเหมือนเดิมอ่าอย่างนี้เลยใช้งานง่ายครับผมรถสวยผมบอกเลยว่ารถสวยใครอยากได้รถรุ่นตัวท็อปกำลังหา เอช อาร์ วี ตัวท็อปแต่ไม่อยากเสียตังค์เป็นล้านคันนี้เลยมาต่อกันที่หัวใจของรถเครื่องสภาพสวยสายไฟไม่ขาดไม่หักนะผมท่อไม่มีรั่วไม่มีแตกไม่มีบิดงอตัวแบตเตอรี่ทุกอย่างเครื่องยนต์ใช้งานได้สตาร์ทติดได้เลยไม่มีเสียงแบบสตาร์ทไม่ติดแบบเสียงไม่พึงประสงค์ให้คุณลูกค้ากวนใจแน่นอน ออกรถกับเราการันตีออกไปไม่ต้องไปซ่อมต่อนะครับผมมีอะไรเนี่ยเรามีการันตีให้ลูกค้าเลย สามสิบ วันประกันโครงสร้างให้เรียบร้อย คุณลูกค้าสนใจโทรมาที่เบอร์ของผมหรือมาหาผมเองได้เลย